สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Guru G แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์เครื่องจักรและยานพาหนะทางทหารจากทั่วโลกที่เรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยี สมรรถนะและนวัตกรรมล่าสุดวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดจากประเทศสวีเดน JAS 39 Gripen 2025 เครื่องบินรบที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับความต้องการขององค์การปฏิบัติการทางอากาศยุคใหม่ ด้วยสมรรถนะสูงเทคโนโลยีล้ำสมัยและความยืดหยุ่นในการใช้งาน JAS 39 Gripen 2025 เป็นการพัฒนาต่อยอดจากรุ่นก่อนหน้า โดยนำประสบการณ์จากการปฏิบัติภารกิจจริงมาปรับปรุงให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ตัวเครื่องใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงสูง ลดน้ำหนักรวมและเพิ่มความสามารถในการประหยัดเชื้อเพลิง รูปทรงอากาศพลศาสตร์ถูกออกแบบเพื่อให้มีแรงต้านอากาศต่ำและมีความคล่องตัวสูง ทำให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งในภารกิจสกัดกั้น การโจมตีทางอากาศ และการสนับสนุนทางภาคพื้นดิน เครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งเครื่องยนต์เจเนเรชันใหม่ที่ให้แรงขับสูง ทำให้ทำความเร็วได้มากกว่า 2 มัคและสามารถเร่งความเร็วได้อย่างรวดเร็วในทุกระดับความสูง ระบบเรดาร์ AESA รุ่นล่าสุดมีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายระยะไกลและติดตามหลายเป้าหมายพร้อมกันได้อย่างแม่นยำ รวมทั้งมีความทนทานต่อการรบกวนสัญญาณจากข้าศึก ในด้านการป้องกันตัวเองเครื่องบินมีระบบเตือนภัยและปล่อยเป้าลวงขั้นสูง ช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตเมื่อเผชิญกับการโจมตีจากขีปนาวุธหรือการยิงจากภาคพื้น ห้องนักบินได้รับการออกแบบใหม่เพื่อความสะดวกสบายและประสิทธิภาพในการควบคุม มีระบบแสดงข้อมูลแบบ HUD จอแสดงผลความละเอียดสูง และระบบควบคุมแบบ Fly-by-wire ที่ตอบสนองรวดเร็ว และแม่นยำการจัดวางอุปกรณ์ควบคุมทั้งหมดคำนึงถึงความสะดวกของนักบิน ทำให้สามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วในสถานการณ์ที่กดดันสูง ระบบเชื่อมโยงข้อมูลยุคใหม่ช่วยให้นักบินสามารถสื่อสารและแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินและหน่วยภาคพื้นได้แบบเรียลไทม์ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในการวางแผนและปฏิบัติภารกิจร่วมกัน ด้านอาวุธ JAS 39 Gripen 2025 สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายประเภท ทั้งจรวดอากาศสู่อากาศจรวดอากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีแม่นยำและระบบอาวุธยุคใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สงครามสมัยใหม่ ระบบปล่อยอาวุธอัจฉริยะช่วยให้นักบินสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำโดยลดความเสี่ยงต่อกำลังฝ่ายเดียวกัน ความสามารถนี้ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้มีความยืดหยุ่นสูง สามารถปรับเปลี่ยนการบรรทุกอาวุธได้ตามประเภทของภารกิจ จุดเด่นอีกอย่างของ Gripen 2025 คือค่าดำเนินการที่ต่ำเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นในระดับเดียวกัน ทำให้หลายประเทศให้ความสนใจและต้องการจัดหาเข้าประจำการ ความสามารถในการขึ้นลงบนรันเวย์สั้นหรือสนามบินชั่วคราวยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่ช่วยให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดด้านโครงสร้างพื้นฐาน นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการบำรุงรักษาที่ง่าย ทำให้ระยะเวลาการพร้อมรบสูงขึ้น เครื่องบินรุ่นนี้ยังถูกออกแบบเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ ด้วยการใช้วัสดุและเทคโนโลยีดูดซับคลื่นเรดาร์ รวมถึงการออกแบบโครงสร้างที่ช่วยลดการสะท้อน ทำให้สามารถปฏิบัติการในภารกิจลับหรือแทรกซึมพื้นที่ของข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความทนทานและความน่าเชื่อถือของระบบต่างๆ ได้รับการปรับปรุงให้สามารถใช้งานได้ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรง ตั้งแต่ทะเลทรายที่ร้อนจัดไปจนถึงเขตอากาศหนาวเย็น JAS 39 Gripen 2025 ยังให้ความสำคัญกับการอัปเกรดในอนาคต โดยออกแบบให้เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถติดตั้งเทคโนโลยีและอุปกรณ์ใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามและสถานการณ์การรบที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบและแพลตฟอร์มของชาติพันธมิตรทำให้เครื่องบินรุ่นนี้เป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับหลายประเทศที่ต้องการเครื่องบินรบสมรรถนะสูง ด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นทั้งในด้านความเร็ว ความคล่องตัวเทคโนโลยีอาวุธความยืดหยุ่นในการใช้งานและต้นทุนการดำเนินงานที่คุ้มค่า JAS 39 Gripen 2025 จึงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่น่าจับตามองมากที่สุดในยุคปัจจุบัน ไม่เพียงแต่ตอบโจทย์ในด้านการปฏิบัติภารกิจทางทหาร แต่ยังเป็นเครื่องบินที่สามารถพัฒนาและปรับปรุงต่อไปได้อีกหลายปีข้างหน้า หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้และต้องการติดตามข้อมูลเกี่ยวกับยานพาหนะทางทหาร เทคโนโลยีการบินและการรีวิวพิเศษจากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Guru G เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ที่เราจะนำเสนอในอนาคต